อารีนาเมืองทองธานีนะครับ ก็นะครับขอสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ Miniconcert นุกนิกกับทีนะครับ อันนี้อิดก็ไม่แน่ใจว่าชื่อคอนเสิร์ตอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ก็โหวันนี้หลักๆเท่าที่เห็นจะมีบ้าน T'Nick2 มาเป็นหลักเลยเนาะ T'Nick2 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 นะครับ เป็นไงบ้างครับหยุดสี่วันได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเอ่ย เพิ่งกลับมา อ๋อโอเคครับ เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่อิดก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับหนีอิดไปเที่ยวปล่อยมาทำงานคนเดียวนะครับหยุดสี่วันอยู่ฮ่องกงไปเรียบร้อยคาดว่าตอนนี้อาจจะต้องขายบ้านเพื่อมาจ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ เอาเป็นว่านะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พี่ทีกับน้องนุกนิกเนี่ยได้จัด Miniconcert ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่อยากจะร้องเพลงขับกล่อมให้กับทุกๆคนนะครับ ได้มีความสุขแล้วก็พบกับความประทับใจกับบทเพลงที่มีทั้งเพลงช้าที่ซึ้งๆเพลงช้าที่แสนเศร้าเจ็บปวดรวดร้าวรวมไปถึงเพลงที่มีความหมายดีๆนะครับ ที่อยากจะมอบให้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะอิดเชื่อว่าทั้งสองคนทีกับนุกนิกน่าจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับ Miniconcert ในครั้งนี้ ก่อนที่จะเริ่มอิดขอเสียงดังๆให้กำลังใจเขาหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดหวังครับผิดหวังผิดหวังมาก คือคืออิดเชื่อว่าเรื่องของการส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับสังขารหรือว่ารูปร่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอีกทีหนึ่งนะครับขอเสียงดังๆให้ทีและนุกนิกหน่อยครับ เออค่อยยังชั่วครับหัวใจค่อยสูบฉีดหน่อยโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพบกับพี่ทีและน้องนุกนิกได้เลยครับ